สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิปซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะสองดาบนะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ สัญญานะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนซื้อบ้านซื้อที่ดินนะคะ เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ช่วงนี้โดดเด่นนะคะ นะใครที่อยากกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ จะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะเขาเรียกว่าความโชคดี หรือบางคนมรดกก็ได้นะคะ จากบรรพบุรุษก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะมีรวมทั้งจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะนะช่วงนี้คนวันอาทิตย์จะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะ ได้งานแบบฟลุกๆ ได้เงินแบบฟลุกๆ ได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึง ได้ในสิ่งที่ดีกว่านะคะ จะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ โหดวงดีนะ คนวันอาทิตย์นะคะ The Emperor นะคะ The Emperor เขาเรียกว่ามีดวง เกี่ยวข้องกับ หน่วยงานราชการนะคะ เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ใครที่คิดอยากเดินทางไกลนะคะ ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศการทำวีซ่านะคะ ได้รับข่าวดี ประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะ หรือใครที่คิดอยากจะ เกี่ยวข้องกับการงานนะคะนะการสมัครการสอบนะคะ เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสเติบโตในตำแหน่งหน้าที่ของการงาน บางคนมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ เรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังหนุนดวงก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเติบโตในเรื่องของการงานนะคะ The Magician สติไหวพริบดีนะคะเขาเรียกว่าจะทำอะไรในช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ แก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆได้ดีนะคะ รวมทั้งใครที่คิดอยากจะค้าขายออนไลน์นะคะพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์นะคะ งานทางด้านโลกของโซเชียลนะคะ ค่อนข้างเด่นนะคะ ยิ่งเน้นไลฟ์สดหน่อยก็จะยิ่งดีช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ ค้าขายนะคะ การเงินไม่ขาดเลยนะคะงานออนไลน์นี่เขาเรียกว่ามีลูกค้าสั่งออเดอร์ตลอดเลยนะคะ ในเรื่องของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาส กินทานอาหารร่วมกันนะคะพักผ่อนร่วมกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์ของ ทางโลกของโซเชียลนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะบางคนเป็นได้ ถึง ต่างภาษาหรือว่าหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะถ้ามองโดยภาพรวมนะคะนะการงานนะคะการเงินนะคะ นะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะของคนวันอาทิตย์นะคะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขจากโทรศัพท์นะคะหรือว่าเลขของโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข2041นะคะ2041นะคะต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์ The Moon นะคะช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะใครบางคนเขาเรียกว่า กังวลใจกับ บางสิ่งบางอย่างนะคะนะบางคนคิดมากคิดเยอะคิดวกไปวนมาคิดในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะนะก็พักผ่อนก็น้อยด้วยนะคะนะบางคนนอนไม่หลับนะคะยิ่งหลับดึกนอนดึกนะคะยิ่งคิดมากยิ่งคิดเยอะนะคะแถมตื่นเช้าด้วยนะคะนะก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ The Empress นะคะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้คำปรึกษาได้นะคะนะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดนะคะนะเครียดสิ่งใดนะคะให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้นะคะพี่สาวก็ได้นะคะหรือว่า พี่ป้าน้าอานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพที่เรารักนะคะจะให้ความช่วยเหลือได้เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ3เหรียญด้านของการงานนะคะยังมีลูกค้าประจำนะคะยังมีลูกค้าเก่าๆยังมีลูกค้าเดิมๆนะคะยังแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆนะคะนะไม่เงียบเหงาซบเซาซะทีเดียวนะคะบางคนกังวลใจในเรื่องของการงานนะคะกลัวจะไม่มีลูกค้ากลัว ธุรกิจจะไปไม่ราบรื่นนะคะยังไปได้อยู่นะคะเรายังมีลูกค้าเดิมๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะคนวันจันทร์นะคะคำพูดมีเสน่ห์นะคะนะคำพูดของเรานะคะจะทำเงินให้กับเรานะคะนะก็ take care ลูกค้าดีๆนะคะลูกค้าก็จะ ชอบนะคะ จัตริกนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะช่วงนี้นะคะต่อบัตรประชาชนต่อทะเบียนต่อประกันนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ด้านของการงานนะคะคนวันจันทร์นะคะช่วงนี้รับผิดชอบเป็นที่สุดนะคะเขาเรียกว่า เป็นคนที่ ถ้าได้รับมอบหมายอะไรมานะคะนะเราจะทำให้สำเร็จนะคะจะต้องทำให้ได้จะต้องทำให้สำเร็จนะคะโดยเฉพาะ งานทางด้านหน่วยงานราชการนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะใครที่มีคู่ครองช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะ คนโสดนะคะมีโอกาส จะมีแม่สื่อแม่ชักนะคะแนะนำ ชักจูงให้รู้จักนะคะ <coughs> อาจจะเป็นเพื่อน <coughs> หรือว่าคนที่ เกี่ยวข้องกับเรานะคะนะมีโอกาสเป็นแม่สื่อเป็นก็เรียกว่า แนะนำให้รู้จักกันอะไรประเภทนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ หรือว่าเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข8331นะคะ8331นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคาร10เหรียญการเงินดีค่ะ นะคะคนวันอังคารนะคะ ช่วงนี้นะคะการเงินนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะใครที่รอเรื่องการเงินอยู่นะคะนะการค้าการขายก็จะมีเงินเข้ามานะคะตั้งแต่เช้าหรือว่าใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะก็จะได้รับข่าวดีบางคนมีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะหรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะช่วงนี้จะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะประสบผลสำเร็จนะคะสองดาบเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะสัญญานะคะการเซ็นสัญญาเอกสารบางสิ่งบางอย่างนะคะนะก็เรียกว่า จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ อัศวินถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆนะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆการค้าการขายก็จะมีเพื่อนนะคะมักจะเข้ามาอุดหนุนอยู่ตลอดนะคะลูกค้าเก่าๆนะคะนะลูกค้าใหม่ๆนะคะจะเข้ามา4ถ้วยนะคะก็ อย่าไปเร่งนะคะอย่าไปเร่งกับบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดหวังไว้นะคะเผื่อใจบ้างนะคะปล่อยให้มันเป็นไปตามเวลานะคะบางคนนะคะไปเร่งกับเวลาจนเกินไปนะคะเขาเรียกว่าไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือว่าบางคน อยากได้โทรศัพท์ใหม่นะคะโทรศัพท์ช่วงนี้นะคะไม่ได้ดั่งใจอาจจะติดติดดับดับหรือว่ามีโอกาสอยากได้ใหม่อยากเปลี่ยนใหม่อยากซื้อใหม่อยากเปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านงานนะคะออนไลน์โซเชียลโดดเด่นนะคะความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้ก็มีบ้างนะคะนะก็2ดาบ4ถ้วยนะคะไม่ได้ดั่งใจนะคะเถียงกันตลอดนะคะเรียกว่าจิกกัดกันตลอดนะคะนะเล็กๆน้อยๆความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะมีโอกาสพบรักทางออนไลน์โซเชียลนะคะ แต่สำหรับบางคนช่างเลือกได้ด้วยนะคะนะโน่นก็ไม่ถูกใจนี่ก็ไม่ถูกใจก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลข โทรศัพท์นะคะจะให้โชค รวมทั้งเลขที่บ้านนะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่24นะคะมีเลข0 2 0 4นะคะ0204คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The Fool วันนี้คนวันพุธนะคะเขาเรียกว่า มีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะแบบกระทันหันได้หรือบางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางทำงานไปด้วยหรือว่าพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ8ไม้เท้าวันนี้งานเยอะงานมากนะคะบางคนทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะหรือว่ามีโอกาสขยับขยายงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Lover นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับหมู่คนช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรนะคะกับใครคำพูดนะคะมีเสน่ห์นะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะด้วยคำพูดของเรานะคะนะไม่ว่าเราจะพูดเรื่องสิ่งใดแก้ไขเรื่องสิ่งใดนะคะเรียกว่าจะ ผ่านพ้นไปในทิศทางที่ดีนะคะ King of Cup นะคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวง โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะนะมองหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพระวังการเดินนะคะด้วยความเขาเรียกว่าข้อเข่านะคะหรือว่าข้อเท้านะคะนะส้นเท้าอะไรพวกนี้นะคะมีโอกาสสะดุดหกล้มได้นะคะความรักนะคะ ของคนมีคู่นะคะก็มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะพักผ่อนร่วมกันนะคะ คนโสดค่ะ มีโอกาสที่จะมีคนอายุน้อยอารมณ์ดีนะคะ จะเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือว่าบางคนนะคะเพิ่งเจออยู่ในห้วงของความรักก็ได้นะคะอาจจะเพิ่งเจอเพิ่งจะปิ๊งก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่ หรือว่าเลขโรมันนะคะ จากไพ่24มีเลข0860นะคะ0860นะคะ ต่อไป คนวัน พฤหัส คนวันพฤหัส10ถ้วย ช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ บางคนมีโอกาสพักผ่อนร่วมกันกินทานอาหารร่วมกันนะคะ กับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับหมู่คนคนหมู่มากนะคะ คิงเหรียญนะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินดีค่ะ ใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะ ก้อนใหญ่นะคะ บางคนผู้ชายนำความสำเร็จมาให้นะคะ หรือว่าการค้าการขายวันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะ ส่วนใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ช่วงนี้นะคะ จะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนนะคะ จะกู้แบงก์กู้ธนาคาร มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ The World นะคะ ความสำเร็จความสุขนะคะ ความสบายอกความสบายใจ happy นะคะ นะบางคนเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศการทำวีซ่านะคะ ได้รับข่าวดี หรือว่า ถ้าเราไม่ได้เดินทางไปนะคะ ก็อาจจะมีคนอื่นเดินทางมาหาเรานะคะ ช่วงนี้โดยเฉพาะคู่ใครที่มีคู่รักเป็นต่างชาตินะคะ6ไม้เท้าชัยชนะการงานนะคะ ใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ หรือว่าธุรกิจของเราที่ทำอยู่แล้วนะคะ ยังแจมตลาดได้นะคะ ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันนะคะ เดินทางร่วมกันนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักทางออนไลน์ หรือว่าทางโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะ สมุดเงินเก็บธนาคารนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขโรมันจากไพ่24มีเลข0016นะคะ0016 คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะสามเหรียญนะคะคนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะ จะโชคดีในเรื่องของการค้าการขายนะคะจะมีลูกค้านะคะตั้งแต่เช้าเลยนะคะบางคนก็เรียกว่าลูกค้าเก่าๆนะคะลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมานะคะปากเป็นเอกเขาเรียกว่าคำพูดมีเสน่ห์นะคะช่วงนี้นะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อนะคะกับใครนะคะนะก็เราต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะการเงินจะได้จากคำพูดของเรานะคะ7ถ้วยนะคะจินตนาการโปรเจกต์ความฝันไอเดียนะคะมีเข้ามามากมายโหดวงดีนะคนวันศุกร์นะคะ Wheel of Fortune นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงโชคนะคะช่วงนี้จะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆหรือได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะใครบางคนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้นะคะจะซื้อจะขายนะคะการพูดคุยติดต่อเจรจาซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะบางคนได้ค่านายหน้านะคะแล้วก็ดวงดีนะคนวันศุกร์นะคะ5ถ้วยนะคะจะได้รับข่าวคราวจาก อาการป่วยของใครบางคนนะคะหรือว่าบางคนก็มีโอกาสร่วมงาน อวมงคลได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สุขภาพ ระวังเกี่ยวข้องกับระบบลำไส้นะคะท้องเสียท้องผูก ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะบางคู่นะคะช่วงนี้นะคะบางคนนะคะน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะอาจจะด้วย หน้าที่ของการงานอยู่กันคนละที่บางคนนะคะนะหรือว่าอยู่บ้านเดียวกันทำงานที่เข้ากะไม่ตรงกันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ บ้านเลขที่หรือว่าเลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข3705นะคะ3705คนวันเสาร์ คิงดาบ คนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะแต่ในเรื่องของการงานนะคะรับผิดชอบเป็นที่สุดนะคะนะได้รับหน้าที่มอบหมายมานะคะต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จนะคะเป็นคนแกร่งนะคะผู้ชายแกร่งผู้หญิงแกร่งนะคะนะโดยเฉพาะงานทางด้านหน่วยงานราชการนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องมีคู่หูนะคะต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้นะคะบางคนเป็น consult ให้กับคนโน้นคนนี้เป็นที่ปรึกษาให้กับคนโน้นคนนี้นะคะหรือว่าตัวเราเองก็อาจจะมีโอกาสต้องมีคน เรียกว่าต้องมีคู่หูด้วยเหมือนกันนะคะ ใครที่คิดอยากเดินทางไกลนะคะทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศช่วงนี้มีโอกาสได้รับข่าวดีแต่ทุกอย่างนะคะมันก็ต้องลงมือทำนะคะถึงจะสำเร็จผลได้นะคะ Judgment นะคะจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงช่วงนี้แบบกระทันหันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบางสิ่งบางอย่างแบบคาดไม่ถึงนะคะหรือว่าใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานแบบกระทันหันนะคะจะมีคน ชักจูงนะคะแนะนำในเรื่องของการงานนะคะให้เรารู้ นะคะบางคนอาจจะจากเพื่อนฝูงก็ได้จากใครก็ได้นะคะที่เรารู้จักนะคะเรียกว่าจะมีคนแนะนำนะคะว่างานที่นั่นที่นี่นะคะเรามีโอกาสนะคะใครที่รองานอยู่นะคะ หรือ เขาเรียกว่าดวงของเรากำลังจะหลุดพ้นนะคะ น่าจะหลุดพ้นจากความทุกข์ใจทรมานใจกังวลใจนะคะคดีความสิ้นสุดศาลยกฟ้องนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของคดีความนะคะ นะแต่เราก็ต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะถ้าเราผิดเราโดนลงโทษใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ The Magician สติดีไหวพริบดีช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะมีดวงเขาเรียกว่า มีดวงเริ่มงานแบบกระทันหันนะคะ การทำอะไรใหม่ๆแบบกระทันหันได้นะคะหรือก็เรียกว่ามีโอกาสทำงานมากกว่า1อย่างนะคะ ทำควบคู่2อย่าง3อย่างก็สามารถทำได้หรือบางคนต่อธุรกิจนะคะต่อยอดธุรกิจก็ได้นะคะ นะบางคนผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ผันตัวมาเป็นหมอดูนะคะทำได้เลยนะคะดวงดีนะคนวันเสาร์ ส่วนด้านของการเงินนะคะการเงินไม่ขาดนะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มาเงินเก่าหมดเงินใหม่มาช่วงนี้นะคะแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ คนวันเสาร์ทำได้ดีนะคะ ถ้าน้องๆหนูๆนะคะในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะหรือว่าเขาเรียกว่า จะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการเรียนนะคะเกรดก็จะดีขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ <coughs> ความรักของคนมีคู่นะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาส ตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะทางออนไลน์โซเชียลนะคะบางคนเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะหรือบางคนก็ มีโอกาส เพื่อนฝูงแนะนำให้รู้จักได้ด้วยเหมือนกัน ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ3ตัวหน้า3ตัวหลังนะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่24นะคะมีเลข0201นะคะ0201นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ